จิกไหมบ้านออกจิกไหม เออมา
ตัวใดยาย
เอามาอีก เออ เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
เอาอีก
เอาอีก เอาอีกกันนะ
เอาอีกตัวนึงก็ลูก
อีกลูกสามตัวลูกสามตัว
เอามา เอาขออีกตัวหนึ่งอ่ะ เร็ว เร็วสิเบิ่งตัวนี้ก่อน ตาโอ้ยห้า
หันมาเมื่อ
ห้า
บ่เห็น เอาลงมาอีก ห้า
ห้า เจ็ด
เอาไว้มาอีก เจ็ด
เจ็ดเอาอีกหนึ่งตัว
เอาอีกตัวหนึ่งลูกโคก
อ่ะอีกอีกอีก
ขอตัวที่สามลูก ขอตัวที่สามแล้ว
เอามาลูกเอามามาเอาจิกขึ้นมาเร็ว จิกขึ้นมา
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
มันสิบ่ทันดิ
มันจะไปก่อนเร็วเอา เอาอีกตัวหนึ่ง
ดีรอแล้วล่ะ
ลีลาขนาดนั้น
รอแล้ว แม่หาเหาให้หมดแล้ว รอแล้ว
เอาจิกก่อนจิกก่อน
ให้ซ้ำนี่ติเดี๋ยวนี้
บอยมึงเอาสามตัวนี่ขอสามตัวนี่อ่ะ
คิดดี
เอาตัวหนึ่งเอาเล็งเล็งเล็ง เล็ง เอามาขอมา เร็วอย่าเฝ้าอยากนอน เอาไหมเอาไหม
บ่ได้นอนติเมื่อคืนนี่
เอาจิกมาจิกมานี่ โคก เอา เป็นอย่างนี้ โคกโคกโคก
เดี๋ยวคาบก่อนแล้วจังไปเอา
เอาเดี๋ยวเอานี่ เอาจิกมา
เอาออกมาแม่ลูก เอาออกมาแม่
ออกมาให้มันได้ออกมา
หันโลนลงไปมันเอาบ่ได้เด่น
เอาจิกออกมาไหมเดี๋ยว จิกไหมจิกไหม จิกไหมหนาวทีเดียว
ห้าเจ็ดแล้ว
โคก เอาอีกเอาอีกเอาอีกกันเอาอีกเร็วเร็ว เร็ว
นี่เลยเรา มื้อเช้าเราบ่ขันเด้เรานอน
นอนบ่อิ่มติ
เอาแม่
เอาก่อนเอาก่อนไปจังนอนเอา
ยืนหลับจังดีเลย
เอาไม้ก่อนเอาไม้เอาไม้เอาไม้ เอา
เอาตื่นตื่น
เอาขออีกหนึ่งตัวเร็ว เร็วเร็วเร็ว เดียวเม็ดเดียว เอามาเอามาเร็วเดี๋ยวสิไปอาบน้ำเดี๋ยวมันสิบ่ทัน เอา เสียสองเป็นสามตัว
เอาสิหลับฮะนี่ 3 นาทีแล้วเดะนี่เฒ่าเอ้ย
เอาอีกหนึ่งตัว
เร็วบักหล้า ตื่นตื่น <laughs>
อ่ะขออีกหนึ่งเร็ว โอ้ยสิไล่หนีดิบัดนี้
ให้ส่ำนั้นล่ะ หลับ บ่ให้ก็แสดงว่าศูนย์ 057 หลับแล้ว
มันก็หลับตาเดี๋ยวนี้เอาขอขึ้นขอขึ้น เอาไหมเอาไหมเอาจิกให้ไหมจิกให้ไหมเร็วจิกก่อนจิกก่อน
เอาเนี่ยเอายัง
เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหมโคกเอ้ย เอาไหมเร็ว เอาเร็วนั่นแหละเด้งมึงนี่หันเอาตัวที่สามเร็วตัวที่สามเร็วมาให้สองตัวให้เจ็ดหากันละ
ส่ำนั้นล่ะ
ให้หาเจ็ดเจ็ด